ธานินทร์ อินทรเทพ นายกสมาคมนักร้องแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์เตรียมจัดคอนเสิร์ต ดาว เพื่อประกวดร้องเพลงลูกกรุงในอดีตอันทรงคุณค่า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันอาทิตย์ที่วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมใหญ่ บมจ.ทีโอที สำนักงานใหญ่ถนนแจ้งวัฒนะกทม ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นการประกวดร้องสองรุ่นรุ่นอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีและรุ่นอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป ผ่านเข้ารอบสุดท้ายรวม สิบ คนรางวัลแต่ละรุ่นมีรางวัลชนะเลิศ รองอันดับหนึ่งและรองอันดับสอง จากนั้นเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นการแสดงคอนเสิร์ต ดาว โดยศิลปินระดับตำนานอาทิธานินทร์ อินทรเทพ รุ่งฤดีแพ่งผ่องใสศิลปินแห่งชาติวินัยพันธุรักษ์ศิลปินแห่งชาตินฤพลดุลยพันธ์โฉมฉายอรุณฉานทิพวรรณปิ่นพิบาลอุมาพรบัวพึ่งสมศรีม่วงสอนเขียวพันตำรวจเอกด็อกเตอร์จิระบำรุงศรีอุไรวรรณทรงงามอลิสโกลเด้นซองสองบัตรราคา สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพัน และ ห้าร้อย บาท รายได้นำไปเป็นทุนช่วยเหลือศิลปินที่เจ็บป่วย จองบัตรได้ที่โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ห้า หก ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สอง เก้า หนึ่ง สี่ สอง สอง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ สอง หก หก แปด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์